สวัสดีครับ นี่คือท้าให้อ่าน The Reading Hero ครับ วันนี้พี่กบจะพาทุกคนมาเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งหนึ่งครับ อะไรเอ่ย มีปีกแต่บินไม่ได้
มะเร็งปีกหักหรือเปล่าคะ
แมลงปีกหักไม่ใช่ฮะ อยู่บนหัว
อ๋อ นกปีกเจ็บที่มาเกาะอยู่บนหัวหรือเปล่าคะ
นกปีกเจ็บ เจ็บมาเมื่อวาน <laughs> ไม่ใช่ นี่เนี่ยเนี่ย
อะไรอะคะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยเมื่อยหน้าเลย เฉลยเลยแล้วกันนะครับ นั่นก็คือหมวกนั่นเอง เพราะมีปีกหมวกนี่ไง ปีกหมวก
อ๋อ
อ่า
ขอต้อนรับนักอ่านทุกคนเข้าสู่โลกของหมวก นี่คือเรื่องราวของเครื่องสวมหัวสุดเจ๋งที่มีมานานกว่า ห้าพัน ปี รู้หรือไม่ เมื่อก่อนผู้หญิงไม่ได้ใส่หมวกหรอกนะครับ เพราะหมวกถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อให้ผู้ชายใส่ แถมหมวกใบแรกๆก็ไม่มีปีกด้วย เป็นหมวกผ้าขนสัตว์ที่เกิดขึ้นในอาณาจักรกรีกโบราณ ก่อนจะถูกพัฒนาให้มีปีกในภายหลัง แต่ก็บินไม่ได้อยู่ดีครับล้อเล่น ถ้าจะให้อธิบายหมวกตามความหมายจริงๆ มันก็คือสิ่งที่ใช้สวมลงบนศีรษะเพื่อกันแดด กันฝน หรือไม่ก็ใส่เป็นแฟชั่นเก๋ๆเท่ๆครับ ซึ่งบอกเลยว่าบนโลกนี้มีหมวกที่น่าสนใจอยู่เพียบเลย เรามาลองดูตัวอย่างกัน มาเริ่มกันที่ใบแรก นี่คือหมวกถักที่อยู่บนรูปปั้นวีนัสแห่งวิลเลนดอฟ เป็นรูปปั้นหญิงเปลือยที่สวมหมวกถักไว้บนหัว ซึ่งถือว่าเป็นหลักฐานเกี่ยวกับหมวกชิ้นแรกๆของโลกเลยนะครับ หมวกใบต่อมาคือหมวก top hat หรือหมวกทรงสูง หมวกทรงนี้ถือว่าฮิตมากๆในประเทศอังกฤษ ช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสอง หรือเมื่อประมาณ สองร้อยยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว นี่คือ accessories ที่เหล่าสุภาพบุรุษชั้นสูงชอบใส่กัน โดยเชื่อกันว่าหมวกยิ่งสูงเท่าไหร่ ก็ยิ่งทันสมัยมากเท่านั้น มาทางฝั่งตะวันออกกันบ้าง สาวกซีรีส์เกาหลีน่าจะต้องเคยผ่านตากันมาบ้าง กับหมวกของเหล่าตัวละครในวังหลวง ในสมัยก่อน คนเกาหลีเขาใช้หมวกเป็นเครื่องบ่งบอกฐานะของตัวเองครับ อย่างหมวกใบนี้เป็นหมวกสานธรรมดาของชาวบ้านทั่วไป มักจะใส่คู่กับผ้าโพกหัวสีดำ ส่วนหมวกของทหารจะประดับด้วยหางหมูหรือหางนกยูง มีความแข็งเพื่อให้ป้องกันลูกธนูได้นั่นเองครับ ซึ่งคู่หูนักอ่านที่จับมือกันมาพิชิตขุมทรัพย์หนังสือวันนี้ หลงไหลในหมวกกันมากๆ ไปพบกับพวกเขากันเลย น้องคีและน้องข้าวตูครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อคีค่ะ หนูชอบใส่หมวกมากๆเลยค่ะ เพราะว่าแดดเมืองไทยมันร้อนมากๆเลยค่ะ อันนี้หมวกใบโปรดของหนูค่ะ น่ารักไหมคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อข้าวตูค่ะ หนูเนี่ยเป็นคนที่ชอบใส่หมวกมากๆเลยค่ะ และนี่คือหมวกสามอันดับแรกที่หนูชอบค่ะ หมวกอันดับที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นหมวกทรงเบเร่ค่ะ ที่หนูชอบนะคะ เพราะว่าพอใส่แล้วมันก็จะดูน่ารักดูสวยเหมือนตุ๊กตาค่ะ แบบที่สองนะคะ ก็จะเป็นหมวกแก๊ปค่ะ เพราะว่าพอใส่แล้วมันก็จะดูมินิมอล มันก็จะดูเท่ๆ cool ๆดีค่ะ หมวกอันที่สามนะคะ ก็จะเป็นหมวกสานค่ะ หนูชอบใส่ไปทะเลค่ะ พอหนูใส่กับเดรสแล้วพอหนูไปยืนกลางทะเลเนี่ย พอลมมันปลิวมันก็ดูสวยมากๆเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันช่วยกันแดดด้วยค่ะ ถ้าไปทะเลรอบไหนแล้วหนูลืมเนี่ยหนูลืมไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันร้อนสุดๆเลยค่ะ
ทั้งชอบหมวกและพร้อมขนาดนี้ก็ได้เวลาลุย ซึ่งวันนี้พวกเขาจะมาช่วยกันเล่นเพื่อให้เพื่อนๆมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็ก ที่ตอนนี้ยอดขุมทรัพย์หนังสืออยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ทั้งคู่จะคว้าเพิ่มไปได้อีกเท่าไหร่ ต้องไปลุ้นกันแล้วล่ะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มนุษย์เรามีวัฒนธรรมการสร้างเครื่องสวมหัวขึ้นมาอย่างหลากหลายเลยครับ และนี่ก็คือหนึ่งในหมวกใบแรกๆของโลกที่เกิดขึ้นเมื่อเกือบ สี่พัน ปีที่แล้ว มูลค่าขุมทรัพย์หนังสือคนละ สองพัน บาทครับ
คำถามข้อที่หนึ่งสำหรับน้องๆที่ดู Facebook Live อยู่สามารถร่วมสนุกตอบคำถามกันได้ครับคำถามในข้อนี้เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของหมวกนั่นเองกับภาพภาพนี้ครับ หมวกนะครับไว้สวมที่ศีรษะซึ่งค้นพบมาแล้วรู้ว่าอายุกว่า สี่พัน ปี กับคำถาม หมวกเก่าแก่ใบนี้ทำขึ้นมาจากอะไรกอไก่ทำมาจากกะลา ขอไข่จากเขี้ยวของสัตว์หรือคอควายจากหิน คิดครับอะไรตัดทิ้งก่อนไม่ใช่แน่นอน
หนูตัดหินทิ้งก่อนเลยค่ะ
หินทำไมคิดว่าไม่ใช่หินอ่ะ
ที่คิดว่าไม่ใช่หินเพราะว่ามันแบบไม่ได้เป็นลายหิน มันดูแบบเป็นไม้
หินสีขาวอะค่ะ มันหายาก แล้วมันจะอาจจะมีแบบชิ้นเล็กๆ มันอาจจะไม่ได้มีแบบเป็นชิ้นใหญ่ๆที่สามารถเอามาหั่นอะไรอย่างนี้ได้อะค่ะ
อ๋อนี่ถ้าเป็นหินไม่สามารถหั่นแบบนี้ได้เลย
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันอาจจะแข็งมาด้วยความแข็งของมัน
อืม
แล้วก็หนูตัดกะลาออก เพราะว่าคงจะไม่ขาวขนาดนี้หรอกค่ะ
อ๋อ
อืม
แต่ว่า
รูปร่างมันไม่ใช่
ไม่ใช่กะลา เพราะมันอาจจะมีรอยกะลา เขาอาจจะไม่น่าขัดจนแบบมันแบบว่ามันไม่มีรอยกะลาเลย
แล้วมันก็จะสีน้ำตาลเข้มกว่านี้ค่ะ
อ๋อถ้าไม่ใช่หินไม่ใช่กะลาก็จะเป็น
เขี้ยวสัตว์ค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนสัตว์มันเยอะด้วย เพราะว่าสัตว์มันยังไม่ค่อยสูญพันธุ์
อะไรสัตว์เช่นไรไม่สูญพันธุ์
เพราะว่ามันจะมีแบบเหมือนสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่แบบว่ามันจะมีแบบเขี้ยวอะไรอย่างนี้
ตัวอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นของแมมมอสค่ะ เพราะว่าเขาอาจจะเอามาแล้วเขาก็อาจจะมาดัดแปลงให้มันดูสวยขึ้นนะคะ
อ๋อ งั้นตอบเลยไหม
ตอบเลยค่ะ
อ่าหมวกใบนี้นะครับทำขึ้นจากอะไรนะครับน้องคีตอบข้อ
ขอไข่เขี้ยวสัตว์ค่ะ
และข้าวตูตอบข้อ
ข้าวตูตอบขอไข่เขี้ยวสัตว์ค่ะ
ตอบมาแล้วนะครับถ้าถูกต้องรับขุมทรัพย์หนังสือ สองพัน คูณ สอง คือ สี่พัน บาทนะครับ และหมวกใบนี้ทำขึ้นจากอะไรคำตอบคือข้อ ขอไข่ถูกต้อง
นี่คือต้นแบบหมวกกันน็อกหรือหมวกที่ใช้ปกป้องศีรษะของมนุษย์ชนิดแรกๆของโลก เป็นหมวกของชาวไมซีเนียนมนุษย์ในยุคสำริดสมัยนั้นคนส่วนใหญ่ยังคงล่าสัตว์อยู่จึงมีการนำเขี้ยวสัตว์ที่ได้จากการล่าแต่ละครั้งมาร้อยกันเป็นหมวกแล้วนำมาสวมป้องกันศีรษะ ซึ่งจากรูปเป็นหมวกที่ทำขึ้นมาจากเขี้ยวหมูป่าครับ ว่ากันว่ากว่าจะได้เป็นหมวกแบบในภาพต้องใช้หมูป่ามากถึงห้าสิบตัวเลยทีเดียวดังนั้นคนที่จะได้ใส่ก็ต้องเป็นระดับคนใหญ่คนโตเท่านั้น ข้อนี้นักอ่านตอบถูกทั้งคู่รับไปเลยขุมทรัพย์หนังสือมูลค่า สี่พัน บาท รู้จักหมวกในอดีตกันไปบ้างแล้วมาลองดูหมวกสมัยนี้กันมีแบบไหนบ้างนะ โอ้โหบอกเลยว่าพูดยังไงก็ไม่หมดเพราะว่ามันเยอะมากอย่างหมวกแก๊ป ที่แรกเริ่มถูกผลิตขึ้นเพื่อใช้ในกีฬาเบสบอล หมวกแฟลตหรือหมวกติงลี่ หมวกวินเทจสุดเท่ที่มักจะพบกันในหนังย้อนยุค หมวกเบเร่หมวกที่เหล่า artist ชอบใส่กัน แรกเริ่มเดิมทีหมวกชนิดนี้ถูกใช้ในวงการทหารครับ เอาละครับเราจะชวนเด็กๆมาลองลงมือเนรมิตหมวกของตัวเองกันสักตั้งวันนี้ยกหน้าที่ให้ครูน้อยเป็นคนสอนพวกเราครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูพี่น้อยอ่าเราจะเริ่มกันยังไงล่ะเขาเนี่ยหมวกเมิกเราจะเริ่มทำแบบไหนฮะมันมีหลายแบบ
ค่ะ วันนี้ก็จะมาทำหมวกแบบนี้นะคะ เป็น bucket hat นะคะ
Bucket Hat หรือหมวกทรงถังมีมานานกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบปีแล้วล่ะครับสมัยนั้นหมวกชนิดนี้จะทำมาจากผ้าวูลหรือผ้าขนสัตว์ที่ไม่ฟอกสีซึ่งกันน้ำได้ ชาวไร่และชาวประมงที่ประเทศไอร์แลนด์ก็เลยใช้ใส่เพื่อกันฝนกันครับปัจจุบันวัสดุที่ใช้ทำหมวกชนิดนี้ก็มีหลากหลายมากขึ้นทั้งผ้าฝ้ายใยสังเคราะห์หรือทำจากหวายก็ได้นะครับ
มีผ้าแล้วก็เย็บเย็บเย็บจบเลยฮะ
อ่า อันแรกเราก็ต้องวัดขนาดของรอบหัวเราก่อนว่ามันจะต้องเป็นไซส์ไหนนะคะ ไม่งั้นเราใส่มันก็จะไม่พอดีค่ะ
อ๋อ
อ่า ใช้สายวัดพาดแบบนี้นะคะ เฉียงเฉียงนะคะ จาก
ฮะ
ท้ายทอยนะคะ ผ่านหน้าผาก ต่อไปเราก็ต้องทำ pattern ก่อนนะคะ
อ๋อ
ก็คือมันจะเป็นแบบกระดาษเนี่ยค่ะที่เราสร้างตามรอบศีรษะของเราอะค่ะเพื่อที่จะไปไว้วางตัดผ้าอีกทีนึง
อ๋อ
อันนี้จะเป็นส่วนประกอบของหมวกนะคะ bucket hat เนาะส่วนแรกนะคะก็จะเป็นด้านบนของหมวกตรงนี้นะคะมีลักษณะเป็นทรงกลม pattern ก็จะเป็น ทรงกลมแบบนี้นะคะถัดไปก็จะเป็นส่วน body ของหมวกนะคะคืออันกลางอันนี้นะคะก็จะเป็นชิ้นที่เป็นเส้นโค้งเล็กๆแบบนี้นะคะไม่ไม่ได้โค้งมากเนาะอันสุดท้ายก็จะเป็นปีกของหมวกนะคะจะเป็นลักษณะครึ่งวงกลมแบบนี้
ครับว่าไงฮะเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นผ้าที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะตัวที่เป็นลายด้านนอกนะคะมันจะมีอยู่สองชิ้นนะคะอ่าจะมีซับในอยู่ชิ้นหนึ่ง
อืม
แล้วก็มีตัวด้านนอกเนาะเราจะอัดผ้ากาวให้มันอยู่ทรงมากขึ้นนะคะ
ผ้ากาว
ใช่ค่ะมันจะเป็นผ้าที่มีกาวอยู่แล้วเราไปรีดติดบนเตารีดได้เลย
ครูน้อยค่ะ แล้วซับในคืออะไรเหรอคะ
ผ้าซับในก็คือจะเป็นผ้าที่อยู่ด้านในของหมวกนะคะทำให้งานมันดูเรียบร้อยมากขึ้นแล้วก็เราสามารถที่จะใส่หมวกได้สองด้าน
เออ แล้วไงต่อครับ
ค่ะทีนี้เราก็จะเอาแพทเทิร์นที่เรามีนะคะมาวางตัดได้เลยนะคะ
ลองวางดิ เอาครูฮะครูน้อยแล้วเราจะไปตัดแบบนี้ไม่หลุดลุ่ยอะฮะ
อุ้ยหลุดค่ะอันนี้ต้องกัดเข็มหมุดก่อน ใช้เข็มนะคะทิ่มลงไปบนผ้าอย่างนี้แล้วใช้ปลายเข็มนะคะดันผ้าขึ้นมาอย่างนี้
เออ
จะตัดได้หรือยังคะ
ตัดได้เลยค่ะเอากรรไกรตัดนะคะเวลาตัดก็ตัดตามริมกระดาษได้เลยนะคะ
อืม
เอ่อ
ต้องเป๊ะไหมครับครู
อ่าเกินได้นิดนึงค่ะอ่าอันนี้ถ้าเราตัดแพทเทิร์นเสร็จไปชิ้นหนึ่งนะคะให้เราใช้กรรไกรนะคะกริบเข้าไปตรงสัญลักษณ์ที่เราได้ทำไว้นะคะจะเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะไปเป็นจุดประกบที่จะไปต่อให้ตรงกับชิ้นถัดไปนะคะ
อ่า pattern เรียบร้อยตัดผ้าเรียบร้อยครับขั้นต่อไปครับ
ค่ะ อ่ะให้เราดึงเข็มหมุดออกมาจากผ้าได้เลยค่ะ
อืม การปักนี่เพื่อความปลอดภัยนะขั้นแรกเลยนะเนี่ย
ช่วยดึง
ตายแล้ว บอกได้เลยค่ะว่านี่คือการใช้จักรเย็บผ้าครั้งแรกของหนูเลยค่ะ คือตอนแรกคิดว่าเออง่ายๆสบายๆยากกว่าที่คิดไว้เยอะเลยค่ะ น่าจะเบี้ยวแบบ ยับเยินเลยค่ะ
ตอนตัด pattern ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าตอนแบบว่าใช้จักรเย็บผ้ายากมากเลยค่ะ น่าจะไปเริ่มร่างอยู่บ้างนะคะ เพราะว่าได้คุณครูช่วยแนะนำตลอด เดี๋ยวต้องรอดูค่ะว่าจะใส่ได้หรือเปล่า
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับหมวกของน้องๆนะครับ
เรื่องราวของหมวกนอกจากจะช่วยกันแดดเวลาสวมใส่ และเป็นอ c เซสซอรีที่ใช้แสดงออกถึงรสนิยมทางแฟชั่นแล้ว เอกลักษณ์ที่โดดเด่นของหมวกก็ทำให้เราสามารถแยกแยะอาชีพต่างๆได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น top hat หรือหมวกทรงสูงของนักมายากล ที่สามารถซ่อนกระต่ายไว้ในหมวกได้แบบสบายๆ หรือจะเป็นหมวกเชฟ หมวกสีขาวทรงกระบอกสูงๆที่ในอดีตความสูงของหมวกจะใช้บอกลำดับของเชฟตามประสบการณ์ครับ และภารกิจข้อนี้ก็เกี่ยวข้องกับหมวกหลายใบของคนหลากหลายอาชีพ คู่หูนักอ่านจะต้องจับคู่หมวกหกใบนี้กับเจ้าของหมวกให้ถูกต้องภายในเวลา สามสิบ วินาที ภารกิจในข้อนี้มีมูลค่าขุมทรัพย์หนังสือภาพละ หนึ่งพัน บาทครับ
คำถามข้อที่สอง สำหรับน้องๆที่ดู Facebook Live อยู่สามารถร่วมลุ้นไปพร้อมกันนะครับ คำถามในข้อนี้เราจะให้เป็นภารกิจกับการตามหาเจ้าของหมวกหกใบ ดังต่อไปนี้ฮะนี่ฮะนักดำน้ำหาของ นักรบโบราณนักบินอวกาศชาวอินเดียแดงพ่อมด พี่วินมอเตอร์ไซค์เจ้าของหมวกหกใบจะต้องจับคู่ให้ถูกต้องและ ภารกิจ เริ่มครับ เอายังไงอันไหนไหน
อันนี้ใช่ไหมเออเอออันนี้ใช่ไหมเอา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 
จะจะจะอะไรก่อนจะอะไรก่อน ขอดูเวลาดูเวลาหน่อย
เอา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 ไม่ไม่ไม่
ลงมาแล้วลงมาแล้วครับ
เอาไอ้ไอ้ไอ้นักรบนักรบอันนี้มานักรบไม่ไม่ไม่
ตอนนี้ฮะเอายี่สิบวินาทีแล้วนะฮะ ไม่คืออะไรอ่ะ
ไม่นักรบอันนี้นักรบอันนี้
ฮะ
เฮ้ย
เอาเอาเอานี่จะล้มนี่จะล้มอยู่แล้วเอา
ไม่ไม่ไม่ ชาวอินเดียไม่รู้ชาวอินเดียเอาเด็ดมากอะไรนี่
ยังไง อะไร เธอแน่ใจหรือเปล่าแน่ใจหรือเปล่า
อันนี้ก่อน
ไม่เพราะว่าอันเนี้ยรู้อยู่แล้วว่ามันมอไซค์อันนี้
รู้เหรอชัวร์หรือเปล่าเอ้า หมดเวลา หกใบนี้นะครับ อันแรกบอกว่าเป็นของนักบินอวกาศ ทำไมคิดว่าเป็นนักบินอวกาศนะเนี่ย
เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบว่าช่องหน้าต่างเหมือนจะแบบว่ามีออกซิเจนอยู่ข้างในค่ะ
ในช่องหน้าต่างของคุณครับ
เพราะว่า
เนี่ยเหรอฮะ
บนอวกาศไม่มีออกซิเจนค่ะ ต้องเก็บออกซิเจนจากบนโลกไปใช้ในอวกาศค่ะ
เหรอแล้วไหนออกซิเจนฮะ
ปกติมันจะมีชุดเต็มตัวค่ะ
อ๋อนี่มีแต่หมวก
ใช่
อ่ะมาที่ชาวอินเดียแดง
เขาก็จะแบบใส่ชุดพวกแบบชุดพวกนี้ด้วยค่ะแบบ
เหรอเขาคือใครอ่ะอินเดียแดง
อินเดียแดงก็จะเป็นชนเผ่า
ที่ไหนฮะ
อินเดียทาตัวสีแดง
ที่อินเดียค่ะ
อ๋อที่อยู่อยู่อินเดีย
ใช่ค่ะ
พี่วินมอเตอร์ไซค์นี่เหรอ อันนี้คืออะไรฮะ
ค่ะ
ก็เห็นกันอยู่ทั่วไปอะ
หมวกกันน็อกค่ะ
แบบว่าหมวกอันนี้มันจะแข็งแรงทำให้ล้มลงไป หัวจะไม่แตกหรือสมองจะไม่กระทบกระเทือนค่ะ
อ๋อก็เลยสำหรับพี่วินมอเตอร์ไซค์ นะอันนี้พ่อมดเหรอฮะ
หมวกของพ่อมดมันก็จะแบบสูงๆมันก็จะดูแบบมีพลังมีดูแบบมีเวทมนต์อะไรแบบนี้
ถ้าเยอะ
หนูรู้จักด้วยเหรอพ่อมดอ่ะ
หนูเห็นจากหนังค่ะ
เรื่อง
แฮร์รี่พอตเตอร์
ใช่ค่ะแฮร์รี่พอตเตอร์ที่มันจะเป็นพ่อมดอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อพ่อมดเงี้ยเหรอแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างเงี้ยเหรออ๋อเหรอหมวกพ่อมดทำอะไรฮะ
หมวกพ่อมดก็แค่ใส่เฉยๆค่ะแต่ว่าในหนังเนี่ยเขาก็จะแบบเป็นหมวกที่แบบสามารถบอกได้ว่าคนไหนจะไปอยู่บ้านไหนอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ อ้าวต่อไปนักรบโบราณ
เพราะว่านักรบโบราณนะคะ เขาเป็นการสู้รบอะค่ะฉะนั้นเขาก็ต้องแบบใส่แบบเหมือนเหล็กคุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เหรอ
สมมติโดนธนูก็จะไม่เป็นไรอะค่ะ เหมือนจะต้องปกป้องฝั่งตัวเองให้ฝั่งตัวเองชนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบ
อ๋อ
มีเกราะเหล็กอะไรอย่างงี้ด้วย
อ๋อ แล้วนี่ก็คือนักดำน้ำหาของเนี่ยเหรออย่าดำยังไงอืม
นักดำน้ำหาของถ้ามันไม่มีรูปิดตรงตาเลยมันก็คงแสบตาแย่เลยค่ะ
มัน
อืม
แต่อันนี้มันมีแบบ
ไม่มีอากาศหายใจ
ที่ปิดด้วยค่ะเอาไว้แบบเออสำหรับใส่
เหรอ แล้วลงยังไงอ่ะไปดำน้ำหาของยังไง
เหมือนแบบว่า หย่อนลงไปไงนี่
ใช่ค่ะ
ตาขอแล้วก็หย่อนลงไป
อืมใช่ค่ะ
เหรอเคยเห็นหรือเปล่าเคยเห็นอาชีพนี้ไหม
แต่อันนี้อาจจะเป็นสมัยก่อนค่ะ เพราะตอนนี้เป็นสมัยใหม่แล้วอาจจะมีแบบใหม่ที่ดีกว่านี้อะค่ะ
อ่าอ่า
ใช่ค่ะเพราะสมัยก่อนแบบพวกเทคโนโลยีเขายังไม่ค่อยมีเขาก็อาจจะเอาของมาดัดแปลงเป็นอย่างงู้นอย่างนี้บ้าง
พัฒนาการ
อ่าอ่าตอบมาหมดแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และน้องๆนะครับได้จับคู่หมวกถูกต้องหรือไม่ คำตอบก็คือ ถูกต้อง โอ้โห ครบเลยฮะเจ้าของหมวกนะครับ
ข้อนี้ตอบถูกทุกภาพก็รับไปเลยขุมทรัพย์หนังสือ หกพัน บาท วันนี้แจ็คพอตแตกครับ คู่หูนักอ่านของเราทำผลงานไปได้ หนึ่งหมื่น บาท เมื่อรวมกับยอดสะสมเดิม ตอนนี้ขุมทรัพย์หนังสือที่มอบให้กับเพื่อนๆ มูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็ก อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทแล้ว
สำหรับการตะลุยโลกกว้างวันนี้ครับน้องคีชอบอะไรครับ
ชอบเล่นเกมค่ะ เพราะว่ามันสนุกค่ะ แล้วก็รู้จักสังเกตค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มันก็ฝึกความทำงานเป็นทีมด้วยค่ะ
เออที่ไปจับจับคู่หมวกอะนะเข้าตัว
หนูชอบเย็บหมวกค่ะ เพราะว่านี่เป็นการใช้จักรเย็บผ้าครั้งแรก แล้วก็เป็นการเย็บหมวกครั้งแรกเลยค่ะ หนูก็รู้สึกว่าหนูแบบรู้สึกภูมิใจกับตัวเองค่ะ
ได้ลงมือทำเองกับการตะลุยโลกกว้างวันนี้นะครับได้ความรู้ด้วยนะครับครั้งหน้าจะไปที่ไหนต้องติดตามชมกันวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่นะครับกับท้าให้อ่าน The Reading Hero ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวมหมวกโชว์ดินี่เย็บเองเลยนี่ตะลุยโลกกว้างนี่ได้ของฝากด้วย